ทดสอบได้กี่คน
อันนี้ไม่พูดดีกว่าครับ
On when you're waiting for the song to start, so dance along to the beat of your heart.
สวัสดีครับพบกับผมจ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลนะครับวันนี้เฮากับซิมารีวิวรถ Yamaha YZF R15 นะครับมื้อนี้ เจ้าของรถเป็น พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด
ครับ ชื่อเบิร์ดครับ
ครับขอสอบถามพี่เบิร์ดหน่อยนะครับว่า
ครับ
Yamaha YZF ของพี่เบิร์ดนี่ใช้งานมากี่ปีแล้วครับ
ใช้งานมา3 ปีแล้วครับ
ปัญหาจูจี้จุกจิกมีอะไรบ้างไหมครับ
มีครับเวลาเลี้ยว ทางแคบๆครับมันชอบติดถังครับปัญหาหนึ่งและอีกปัญหาหนึ่งคือ
อ๋อ
เวลาเราขับไปนานๆเราจะเมื่อยประมาณช่วงหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นทรงสปอร์ตใช่ไหมครับมันจะหมอบหมอบหมอบนิดนึง
อ๋อครับส่งสปอร์ตเนาะ ใช่
นี่นะครับสองปัญหาที่ผมเห็นหลักๆ
โอ้รถสวยมากเลยนะครับผมว่ารถสวยมากเลย
ครับ
นี่ชิวได้มาในราคากี่บาทครับพี่
พันตอนนั้นเขาขายในเพจเขาขาย1,500ครับแต่คนเขาซื้อมาแล้วเขาขายต่อให้ผมมือสองประมาณ 1,200 บาทครับ
อ๋อ1,200
สำหรับชิวครับไม่เกี่ยวกับสติกเกอร์นะครับ
ชิวสายลุงครับสวยสวยว่าสวย โอ้มีสติกเกอร์สายชิวด้วย สกเกอร์สายชิวด้วยครับท่านผู้ชม
ครับราคา300 กว่าบาท
<laughs> ไหนนะครับไหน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 
ในเพจครับสั่งกันนะครับ สั่งมา
และ ที่อุดกระจกนี่แหละครับได้มาในราคากี่บาทครับ
ข้างละ เป็นคู่นะครับคู่ละ350ครับ
อ๋อคู่ละ350 เนาะ
300 ใช้นานแล้วครับสีตก
ขี่ไปไกลๆนี่เมื่อยไหมครับขี่ไปไกลๆรถทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ
เมื่อยครับเมื่อยถ้าขี่ไปประมาณ20 กว่าโลนี่จะรู้สึกเหนื่อยล้าครับเวลา
อืม
เราขับมันจะหมอบๆใช่ไหมครับทรง
ใช่ครับ
สปอร์ตนะครับมันจะ ค่อยๆเหนื่อยช่วงหลังนะครับมันจะค่อยปวดขึ้นปวดขึ้นนะครับ
อืมฮึ
ส่วนมากของผมไม่ค่อยขี่ไกลนะครับ
แล้ว การดูแลรักษานี่ยากไหมครับ
ยากนิดหนึ่งครับยาก แต่สำหรับคนชอบรถจริงๆอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ
อืม
เช็ดถูอะไรขัดล้างตลอดแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ
งั้นเราก็ออกมาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สวยนะเป็นรถที่ผมอยากได้มากเลยตอนนั้นน่ะ
สภาพรถยังไม่ล้างครับ
ครับ นี่ผมชอบสุดนะอะไรวะ เนี่ย upside down ชอบสุดแล้ว upside down
150นี่อัพใช้ดาวครับ
ใช่ครับ สวยจริงๆครับแล้ว เนี่ยความในใจตอนได้มาใหม่ๆนี่เป็นยังไงพี่ความรู้สึก
โอ้ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันรถเราฝันตั้งแต่เด็กๆเลยครับว่าอยากได้บิ๊กไบค์มินิไบค์ครับ
ครับ
พอได้มา กว่าเราจะคล่องกว่าเราจะ ขับเป็นคนแบบอะไรนะชำนาญครับกว่าจะชำนาญได้อู้นานครับยากเวลาขับตอนใหม่ๆตื่นเต้นมากเสียวเสียวลงคลองปาดซ้ายปาดขวาอย่างนี้ครับ
ใช่ อ๋ออ๋อ
เป็นต้นนะ
ครับ แล้ว เคยซ้อนสาวได้กี่คนครับคันนี้ซ้อนสาวได้กี่คน
อันนี้ไม่พูดดีกว่าครับอันนี้ขอไม่พูดครับ ช่วงนี้ก็โสดอยู่นะครับ
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีสาว
ครับ สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชม แล้ว ยังไม่ได้ถามอัตราเร่งเลยนะอัตราเร่งมันดีไหมครับรถรุ่นยามาฮ่ารุ่นนี้
ดีครับอัตราเร่งแรงต้นเนี่ย torque จัดเลยครับ แต่ว่าจะช่วงกลางๆกับปลายๆจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอัตราเร่งจะไม่ค่อยดีเหมือนพวก C สูบพวก650พวก CB อะไรพวกค่ายใหญ่ๆขึ้นไปนะครับ
อ๋อครับแต่
เพราะว่ามันเป็นแค่150
ครับแต่ผมว่า คุ้มนะ150รุ่นนี้คุ้มนะท่านผู้ชมผมว่ามันให้วาล์วอะไรวะวาล์วอะไรนะ
วาล์ว VVA
เออใช่วาล์ว VVA
วาล์วแปรผันนะครับ
เวลา อัดคันเร่งแรงๆแกะสลักออกมานู่น
ใช่ครับใช่
<laughs> top speed เท่าไหร่พี่คันนี้
เวลา
top speed
ตอนนั้นไปลองได้55จะขึ้น56ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
เดิมๆเลยครับยังไม่ได้แต่งแต่ว่าใส่ตอนนั้นใส่ท่อ
โอ้เดิมๆ
Akrapovic ครับลอง
ลอง
แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ท่อเดิมครับ
สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชม และพี่เบิร์ดของเราจะ มีแบบ up CC ขึ้นมาบ้างไหมครับแบบ
มีครับมีครับช่วงนี้วางแผนไว้อยู่ว่า ช่วงนี้อยากได้ของค่ายยามาฮ่าตัวที่ออกมา ประมาณไม่ถึงปีเนาะ
เล็งตัวไหนไว้หรือเปล่าครับ
เล็ง R7 ไว้ครับ R7
อ๋อ R7 เนาะ
ใช่ครับ R7 600 กว่าซีซีครับ
ไว้700หรือเปล่าพี่
ไม่ อันนั้นครับแรงอะไรมาตรฐานเขาตอนนั้นเขาบอกและเขาค่อยอัพมา700นะครับ
อ๋อมาตรฐาน โอ้ครับ
ช่วงนั้นผมเห็นมาทรงได้เลยครับได้แต่ติดอย่างเดียวครับ ยังไม่มีตังค์ออกครับช่วงนี้
โอ้โห เข้าใจครับเข้าใจยุคนี้เป็นยิ่งเป็นยุคอะไรนะ
เอ้ยไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
ยุคเงินแพง <laughs> ยุคแพงเนาะน้ำมันก็แพง
ใช่น้ำมันแพงหมูแพง
งั้นพี่เบิร์ดครับผมขอดูเรือนไมล์พี่หน่อยนะครับว่าวิ่งได้กี่
ได้
กิโลแล้วครับวิ่งได้กี่กิโล
ได้ครับ
ถูกแล้ว
ได้ครับได้ครับ ดูนะครับ นี่อย่า
เยชิปไลท์
ใช่ครับอย่าโฟกัสน้ำมันครับไม่มีตังค์ครับ ปรับนะครับปรับโหมด นี่ครับทริปหนึ่งครับทริปหนึ่ง
ที่หนึ่งโอ้27,625
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผิดครับ
อ่ะพี่แล้วออก
อันนี้น้ำมันครับอันนี้น้ำมัน
อ๋อมัน
ผมยังดูผิดเลยอ่ะเจ้าของรถจริงไหมเนี่ยอันนี้ครับทริปสองกับทริปหนึ่ง
อ๋อ
6,000 6,000
พันเหรอ
ใช่ครับ
60,000หรือเปล่าพี่
60,000ครับ60,000แต่มันมีจุดอยู่นะครับ
เอาก็
มันก็60,000 นะครับ
เอา 60,000นะ เจ้าทริปสองหน่อยพี่วิ่งไปเนี่ยออกทริปหรือเปล่าเนี่ยพี่
ไม่ครับขี่เรื่อยๆครับขี่ไปโรงเรียนนี่แหละครับขี่ไปวิไลอะไรนี่ครับ
อ๋อ นึกว่าพี่ออกทริป
โอ้ไม่มีปัญญาดอกออกทริปหรอกครับดูครับแค่น้ำมันแหละ น้ำมันยังไม่มีตังค์เติมอะครับ
แต่ เอาส่วนตัวนะครับผมชอบ R15 ก็คือมีอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ shift light เนาะ
shift light shift light ครับไฟ shift light เวลา
เวลาแบบลากลอกขึ้นมาสูงๆอ่ะแบบมันจะเตือนขึ้นมันจะเตือนมาแบบไฟแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ใช่ครับ นี่ครับ ไฟมันจะออกสีขาวๆอย่างเงี้ย
เท่เท่ผมว่าเท่ รูปทรงก็คล้ายๆกับรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่แบบพวก
ใช่
R1
ใช่ R6
R1 กับ R6 เนาะ
ใช่ ตัวใหม่มาจะถอดแบบคล้ายๆเหมือน R1 เลย
ใช่ใช่
R15M
R15M เนาะ
ใช่เพราะว่า ท้ายของ R15M จะเป็น บอกคล้ายๆเหมือนคาร์บอน
ใช่พี่
แถวๆนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนคาร์บอน สวยนะครับถ้าใครชอบก็ไปซื้อได้นะครับ
ใช่
ประมาณ130,000นะครับโปรโมทให้หน่อยครับค่ายามาฮ่าครับ
ครับ
สำหรับคนชอบค่ายามาฮ่านะครับ
ครับนี่ก็หมดแล้วเนาะทีนี้เนาะ
ใช่ครับไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
จะ ฝากช่องพี่เบิร์ดด้วยนะครับ Dark Stormer นะครับใช่ไหม
ใช่ครับช่วงนี้ยังไม่มีคลิปอะไรลงครับเพิ่งตั้งชื่อช่อง
ครับ ใช่เพิ่งตั้งใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะ
ใช่ใหม่ๆสดๆครับ อาจจะมีคลิปอะไรเล่นเกมอะไรลงบ้างก็ติดตามด้วยนะครับช่อง Dark Stormer ครับ
เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ทีหลังนะครับชื่อช่องพี่เขา
ครับครับ
ผมขอจบการรีวิว R15 คันนี้ของพี่เบิร์ดนะครับถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ใช่นั่นแหละครับเหยียบ <laughs> ครับ
อันนี้ช่องคุณหรือช่องผมนะครับ
ช่องผม ให้ก็สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ